เอาไม่เร็วเหรอ ฮะ เรามาจัดด่านยากๆกันอีกหนึ่งรอบเลยดีกว่า ก็ได้อยู่นะอุ้ยด่านนี้มี clear rate อยู่ที่ 1% ซึ่งยากกว่าด่านที่แล้วอีก ผมบอกเลยว่าเอาตรงนี้กูตายแน่นอนอย่าเพิ่งคุยโดนแรงๆโอเคสวย แล้วก็ อะไรวะ เมื่อกี้ค่า2 step เหรอ ฮัลโหล นะลองงี้โอเคสวย ไปดิ อ๋อ ไอ้ลิฟต์สีเขียวเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมนั่งเนี่ยตัวผมจะอยู่กับที่เว้ยมันไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่นคือกะโหลกอะถ้าเกิดว่าผมนั่งมันก็จะนั่งตามกะโหลกไงแต่ว่าไอ้แพลตฟอร์มสีเขียวเมื่อกี้ถ้าเกิดว่านั่งมันอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้น แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มึงมาเร็วๆดิโอ้โห ทำไมตายวะรอดิ นี่ไง รอนิดเดียวก็ผ่านแล้วเนี่ยใจร้อนไม่ได้ ตรงนี้ทำไงล่ะ จะต้องกดกระโดดให้พอดีกับตอนที่เหยียบ หรือเปล่า ใช่หรือว่าวิ่ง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 ไปดีกว่าแล้วให้มันพอดีอันเนี้ย อ้าวโอ้ยถ้าเกิดว่าเหยียบไม้คือผมไม่รู้ว่าฉากต่อไปมันคืออะไรดิถ้าเกิดว่าเหยียบไม้แล้วหินเลื่อนหนีเหรอแล้วผมก็เหยียบเม่นเพื่ออะไรวะอ๋อหรือว่าไปเหยียบเม่นริมสุดก่อนแล้วก็โดดกลับ ใช่ใช่ผมว่าใช่ เชื่อในความเป็นอัจฉริยะใช่เมื่อกี้ผมคิดถูกแล้วเว้ยแต่ว่าผมทำไม่ได้เฉยๆนะตรงนี้ไม่ต้องรีบก็ได้เนี่ย ใช่หรือเปล่าวะ อ๋อมันไม่ยอมไปด้วยนะ มันจะต้องแบบให้ผมกระโดดไปก่อน2 step ได้ป่าวะ1โอ้ โดดไปปุ๊บแล้วก็โดดกลับนะฮะประมาณนี้โห ผมบอกแล้วว่าผมไม่ทำให้ คนที่ศรัทธาเนี่ยเอา จะต้องรอโอ้โหแล้วกูต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยนะ เมื่อกี้เหมือนว่าผมจะต้องรอให้เม่นอ่ะมันเดินไปถึงก่อน แล้วติดอีกไอ้ อ๋อนี่ไงใช่ หินเมื่อกี้มันกลับไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะว่ามันติดตัวบล็อกอยู่ สวย ตรงนี้ จะต้องรอจังหวะ นะ โอเคพอมันชักขึ้นผมจะไป อย่างนี้ล่ะสีฟ้ามันจะเร็ววะสีฟ้าน่าจะเร็วเอาไม่เร็วเหรอ ฮะ โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย checkpoint ที่หนึ่ง ไปไงอะท่อนไม้ไม่ร่วงเพราะว่ามีเชือกลังผมจะต้องขึ้นไปอยู่บนท่อนไม้ใช่ นี่ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมว่าต้องเหยียบอ๋อย ดีนะมีตัวหนีบ ด้านหน้าก็มีตัวหนีบซ่อน นี่ไงเรา แล้วก็มาตรงนี้สีตรงนี้นานี่ นานี่ ไม่ต้องรอเหยียบเม่นเลยเนี่ย แล้วก็เพราะว่ามัน <laughs> ต้องรอมาเหยียบเม่นตรงนี้ นี่ไงเรา นี่ไงเรา ตรงนี้รอ โอเคแล้วก็ตรงนี้ แรงๆแล้วก็ขึ้นไป สีฟ้าแรงป่าวะ ไม่แรงสีฟ้าไม่แรง
Quad.
สีฟ้าต้องเดินตาม แล้วก็ตรงนี้มาแล้วก็บึงป่ะสวย สีฟ้าเดินตามเฮ้ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไอ้จบรอบเดียว <laughs> เดี๋ยวมันจะรอบเดียวผ่านได้ไงตรงโซนเนี้ยรอบเดียวผ่านโอ้โหแล้วไม่มี checkpoint โอ้ ถ้าผมจะมาตรงโซนนี้ใหม่ผมบอกเลยว่ายาก สมาธิขอสมาธินะขอสมาธิรอบเดียวเลย โอ้ย ใจเย็นดิ จิตใจต้องนิ่งไปแล้วต้องนิ่ง โอ้ยจะมึงมาติดดอกไม้โอ้ไม่ได้ต่อยตรงแม่นเลยนะ กูต่อยตรงดอกไม้ ให้ ผ่านไว้ เดี๋ยวโอ้โห ไอ้ตี จบไหม ไม่จบ โห สุดอะบอกเลยว่าด่านนี้สุดมากเอ้าแต่มึงจะรีบลงไปไหนวะนะเฮ้ยเมื่อกี้มีคนตายเยอะอยู่นะแสดงว่ามีคนมาถึงจุดนี้ เยอะอยู่เดี๋ยวยังไงอะล่วงไหมไม่ล่วง โอเค สวย แล้วก็ สวย อันนี้มาตรงนี้ริมเลยหรือเปล่า มานี้ ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอบเดียวเว้ยรอบเดียวผ่านเว้ย ไม่จบมึงไม่จบกับกูใช่ไหม เฮ้ยเอ้ยสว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 ยตรงนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกาจังหวะ อันนี้เรา ต้องไปเริ่มใหม่ สวย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใจเย็น อย่าลงมั่วอย่าลงมั่ว ตรงนี้ขึ้นมาสวย ก็ตรงนี้ รอ ให้ไวให้สวย เดี๋ยวยังไง ฮะ ซ้ายขวา อะไรวะ เฮ้ยไม่เข้าใจอ่ะลองโดนดูแล้วกัน อะไรวะกุญแจกูพลาดใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง โอ้จะต้องแบบโคตรแม่นยำอ่ะ ต้องจับจังหวะให้ได้ถ้าเกิดว่าจับจังหวะได้ก็จบ สวย ตรงนี้ ทำไมมึงไม่รอเราโอ้ยจะชั่วโมงหนึ่งแล้วแล้วก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นโอ้โห โอเคสวยตรงนี้ต้องรอ มันไม่โคตรเร็วว่ะ เอาแล้วทำไมรอบนี้ไม่พอดีวะโอ้โหแล้วกูลงมาเร็วก่อนอีก อ้าวจะพอตายจะต้องรอแบบตอนมันกลับหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ สวย คือเมื่อกี้ผมกะให้เม่นอ่ะมันอยู่ตรงชิดบล็อกพอดีอ่ะพอมันชิดบล็อกใช่ไหมผมก็ลงไปเลยแล้วมันก็พอดีจริงๆอย่างที่ผมคิด อัพ กูตายไปเป็นร้อยให้อัพมาหนึ่งตัวจบไหมเฮ้ยจบอยู่ ดูกันว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ นานอะผมบอกเลยว่านาน37นาที สำหรับด่านนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตแวมไพร์นะโอเคไปต่อไม่ได้นะแสดงว่าต้องเข้าไปหาแวมไพร์อันนี้อารมณ์ประมาณว่าเป็นเตียงวะมุดเข้ามาในเตียงแล้วยังไง ไปทางไหนเนี่ย ขึ้นไม่ได้อะ น่าจะต้องเอ้ยมีต้นไม้ ถ้าไปด้านล่างไม่ได้ กระโดดขึ้นด้านบนไม่มีอะไรตรงนี้ก็ตันโอเคเข้าประตูคือเขาพยายามจะรังสรรค์ให้เชือกเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าเป็นเหมือนต้นไม้อะไรประมาณเนี้ยตรงนี้มีจุดกระโดด ไหนว่าแวมไพร์ไอ้ตัวด้านล่างหรือเปล่า หน้าตาแบบหน้ากากแวมไพร์อะไรประมาณอ้าวตายไอ้พวกนี้คือดวงตาแบบคนที่เฝ้ามองเราอยู่หรือเปล่าดวงตาแวมไพร์อะไรประมาณเนี้ย โอเคขึ้นมาด้านบนเอ๊ะ กลับมาแถวจุดเดิมหรือเปล่า ไม่น่าใช่น่าจะแบบมาที่ใหม่ละ ไปเรื่อยๆมีกระดูก แล้วก็ตาแวมไพร์ โอเค ฮะ ไปไหนเนี่ย ไปเรื่อยๆตรงนี้ เขาวงกตอะไรประมาณนี้ปะ ก็ไม่ได้ยากนะลงได้เลยนะเนี่ย โอเคลงเลยแล้วกัน กลับมาที่เตียงเดิมหรือเปล่าวะโอ้โห ไอ้เจ้าพวกหมาเฝ้าบ้าน เดี๋ยวนะเข้าไปทันไหม โอ้โหจะต้องโอ้โหผมนึกว่าตัวเดียวเดี๋ยวนะโอ้โหโคตรยากเลยต้องกะจังหวะเดี๋ยวนะมันไม่ได้ ร้อยมันมาใกล้ๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมาอย่างนี้มันต้องแบบเป็น step ไว้ใส่หมวก จัดการหรือเปล่า ไม่นะไม่นะเฮ้ยเข้าประตูเลยแล้วกัน จบไหม ยังไม่จบอ่ะจบแล้ว <laughs> มันซ่อนธงไว้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม ใครมีอะไรอยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ